I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.
ซิงเกิลใหม่ล่าสุดได้ข่าวว่าสาวๆจะมีอัลบั้มเต็ม มาใหม่ด้วยแต่ซิงเกิลนี้ชื่อซิงเกิลว่า Keep Secret
อ
น่าจะแบบว่าเก็บความลับอะไรหรือเปล่า
ืม ก็ตรงตัวเปล่า
อืมอาจจะเป็นประมาณนั้นก็ได้
ความลับเก็บหรือเปล่า
หรอ <laughs> เลยเหรออ๋อเราอะไม่ดูสปง spoil อะไรเลยฉันรอมา react พร้อมพี่วอฉะนั้นเดี๋ยวไปฟังพร้อมกันอาจจะเป็นเพลงช้าไหม
อืม ก็ไม่น่าจะใช่
ดูจากปกแม้จะไม่ใช่เพลงช้า อ่ะไปฟังกันเลยครับฝากน้องๆ For I ด้วยนะครับ
จ้าไป
<laughs> ฟังกันเลยนะครับ
Always head to the party, but the bouncer call me baby, saying haven't seen you lately.
พี่ไม้พี่ไม้
โอ้ยสวยจังเลย
อืม
Well, turn
นี
โอ
around
่โจลิ น
้ย
lady, so sparkly and pretty. I know the clubs that miss me.
อ๋อเป็นอิง
Mm, it's classified
โอ้เฮนน่า
inside.
อ่าพี่ตาออนอาอาย พี่ฝ้าย
How long can you keep a secret? You know it when you hear it. That gossip
เฮ้ยอันนี้โอเคนะ
than the speed of coffee spilling.
เอ้ยฝัน
How long can you keep a secret? Reach out and think it's rare. Get you a membership into the
พี่ฝนโหดได้เซ็กซี่
visit.
โอ
เฮ้ย
If you turn up the heat, I'm keeping it neat.
้ เฮ้ย
The diamonds I go on my teeth.
เฮ้ย
I'm taking the lead, just looking
เบนปะ
อ่า
sweet.
น่าใช่ชิปมังเบน
Need.
โง่
มีพลังวิเศษอีกแล้ว น่าจะเป็นธีมของอัลบั้มใหม่เขานะ โอ
เฮ้ย้
How long can you keep a secret? You know it when you hear it. That gossip travel faster than the speed of coffee spilling. How long can you keep a secret?
คุณเก็บความลับไว้นานแค่ไหน
Wear it. Get you a membership into the mind of a girl come visit.
แทบจะไม่ใช่ศิลปินไทยเลยนะเราเนี่ย
อืมอินเตอร์แล้วนะ เขาอินเตอร์มาตั้งนานล่าสุดก็ไป แอล เอ จ้า
อืม
โอ้ยยินดีอ่ะปลื้มใจ จากสาวๆในการประกวดวันนั้น พี่เบน
How long can you keep a secret?
คุณเก็บความลับไว้นานแค่ไหน ใต้กระโปรงของฉัน มี super short ว้าย ว้าย
<laughs>
เก๋นะ
How long can you keep a secret? You know it when you hear it.
ซิก
The gossip travel faster than the speed of coffee spilling.
การนินทามันรวดเร็วยิ่งกว่ากาแฟอะไรสักอย่าง
Reach out and pinky swear it. Get you a membership into the mind Of a girl.
จบเลยเหรอ ว้าย โอ้โห คอนเซ็ปต์ของ อัลบั้มเขาอะคือสุดเนาะโอ้โห โฟร์อีฟ กับเพลงที่มีชื่อว่า Keep a Secret คุณเก็บความลับได้ไหม
Keep a Secret ไม่ได้นะสำหรับเรานะ
ถ้าเธอรู้
ถ้าเธอรู้โลกก็รู้
ทุกคนก็รู้ <laughs> อุ้ย ยกระดับความเป็นอินเตอร์มากยิ่งขึ้นคือจริงๆอ่ะ โฟร์อีฟ อะเขามีการพัฒนาต่อเนื่องอยู่แล้วแหละทั้งตีตลาดในไทยอยู่แล้วแล้วก็ต่างประเทศและล่าสุดฉันแอบไม่ต้องแอบเลยเปิดดู Twitter เนี่ยคือน้องไปที่ แอล เอ มาจ้ายินดีด้วยนะครับสาวๆจากค่าย XOXO จ้า เป็นไงบ้างเอาเอาเพลงก่อน
เอาเพลงก่อนใช่ไหม
โอ้ขออนุญาตเป็นภาพรวม music ก่อนเท่าที่จะเชียร์
เอามิวสิกใช่ไหมดูน้องๆเนี่ย
ฮะ
มีพลังวิเศษอีกแล้ว
อืม
แล้วก็เต้นคือสนุกสนานอะไรเงี้ยแล้วก็สวย น้องไมค์มาคนแรกไหมน้องไมค์มาคนแรกสวยมาก
พี่ไมค์ นี่สวยมาก
สวยมากแล้วชอบความแบบว่าตาเหลือกขาว <laughs> ภาพรวมคือเป็นเพลงเต้นที่เออสนุกสนานแล้วก็ น่าจะเกี่ยวกับเรื่องของความลับระหว่างเขา
เรา
เราระหว่างเราสองคนผู้หญิงกับผู้ชายอะไรอย่างนี้
อาจจะเป็นเรื่องของความรักเออเออฮะฮะ
เออถ้าเกิดแบบว่าความลับอะจะบอกหรือไม่บอกไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีมันจะมีซีนที่แบบยิงหัวปุ้งปุ้งปุ้งอะไรอย่างเงี้ยก็ผู้ชายจะโดนกันหมดเปล่า
เออฉันจะเก็บความลับความสัมพันธ์ของเราได้หรือเปล่า
ไม่รู้ เออเก็บความลับได้เปล่า
อะไรหรือเปล่า
อย่างนี้
เออเพราะฉันก็ฮอตฉันก็ร้อนแรงปะ
อ่า ใช่ใช่ใช่
เออโอ้ดูดูพี่พันธ์ดิโอ้
เออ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 
เออเอออุ้ยแล้วพี่ฝ้ายก็คือโตเป็นสาวมาก
อืมอืม
อ่ะถ้าเป็นภาพรวมของ music ก็คือเพลงเต้นรำสนุกสนุกแต่มันแฝงด้วยความแบบ เอ่อ exotic อ่ะก็คือความน่าค้นหาความลึกลับ อุ้ยแล้วยิ่งมีพี่เบนมาต่อให้เขาไม่ต้องพูดอะไรอ่ะแค่แสดงท่าทีมันก็รู้แล้วว่ามันมีเรื่องอะไรที่มันดูไม่ชอบมาพากล
อืม ใช่บอกว่าพูดแบบเป็นความลับเนี่ยเธอจะ บอกไหม
หรือ
หรือหรือจะพูดหรือจะไม่บอก
หรือเป็นความลับที่แบบซาดิสบะรุนแรงบะ
ไม่รู้เหมือนกันอะไรอย่างงี้เก่งภาษาอังกฤษด้วยคุณเนี่ย
ก็ไม่รู้เนาะเออแต่ผู้ชาย จริงๆเราเราก็แปลได้งูปลานะครับแต่ว่ายังไงเนี่ยแฟนคลับที่กำลังดูอยู่เนี่ยแปลมาบอกเราหน่อยนะ
อืม
<laughs> เพราะว่าไม่กล้าแตะเนื้อเพลงมากเราดูจากภาพรวมไง
ใช่
อืม
เดาเอาล้วนๆเลย
เดาเดาล้วนๆล้วนๆแต่ที่แน่รู้เลยว่าอันเนี้ย อินเตอร์ยิ่งขึ้น
โน
อืม
อาไอก็แบบว่า top form เนอะอาไอนั่นน่า
พี่พันเงี้ยความเซ็กซี่ตัวแม่นะพี่ตาออมเงี้ยตัวเล็กแต่ฉันไม่จมนะจ๊ะไม่จมนะจ๊ะ
เออ ใช่ ใช่ไม่จมนะจ๊ะ
ฮันน่าล่ะถึงแม้จะอยู่กันเวลาพูดจะตลกแต่เขาไม่ตลกตลอดนะจ๊ะ
ใช่ อืมแล้วใครอีกอ่ะครบยัง
อืมอืม พี่ฝ้ายที่จะบอกเมื่อกี้ว่า
อืมอืม
จากเดิมที่เขาดูแบบว่าห้าวๆเนาะคราวนี้คือเป็นสาวแล้วว่าโอ้พี่โจลิน
อืม อืม
ตอนที่เดินต่อจากพี่ไมค์มาแล้วก็ยกขาขึ้นอะเซ็กซี่ปะล่ะ
เออ
เออ
เหมือนจะเตะกล้อง
แต่ตอนที่เราไปโอลิมปัสสาวๆดูดูห้าวในการเล่นกีฬานะนี่อีกลุคนึงไปเลยนะ
ธรรมดา
ตามตามบริบทเนาะ
อืม
อืมก็ขอให้เพลงนี้
เด็กเด็กผู้หญิงซน
เป็นเพลงที่สร้างความรู้จักทั้งวงแล้วก็ให้คนอ่ะโกยคนมาเมืองไทยเยอะๆเออไปตกไปตกคนมาเยอะเลยแล้วก็เขาไม่มีแค่เพลงเดียวนะพี่บอเหมือนจะมีอีกเขาทยอยปล่อยมาเรื่อยๆ
ๆอืม โดนอะ T-pop แบบคุณเนี่ยก็จะต้องแบบว่า
โหลดค่ะโหลดค่ะ
แน่นอนนะครับว่า
โหลดค่ะ
แบบนี้ก็จะ เขาเรียกอะไร
เปิดประสบการณ์เปิดประสบการณ์นะพี่บอเออแต่ที่จริงก็
เปิดอยู่นี่คือเปิดมากเลยนะ
นี่ถือว่าดีมากนะเพราะว่าจริงๆแล้ว พอมาทำ react เราก็เลือกเรื่องที่เราชอบเนาะแล้วมาคุยกันมาแชร์กัน
แล้วก็ก็ชอบด้วยแล้วก็ชอบเออ
เออเออ
โฟร์อีฟ อยู่แล้วอะไรอย่างนี้
นี่เราทำท่าเหมือนน้องที่อ่ะ secret อ่ะอ่ะ เธอเหมือนนั้นเลยแมงมุมขยุ้มหัวใจ เธอติดภาพเพลงก่อนหน้าน้องปาที่เพลงบอกว่าเหมือนกับมีสัตว์มีปีศาจมีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
คุณสดเหรอ โอเค
อ่ะ ยังไงก็ฝากเหล่าบรรดาแฟนคลับของน้องคือ For I ด้วยนะครับกับช่องที่มีชื่อว่า
หกสิบสี่
หกสิบสี่ million channel จ้า
million channel
บ๊ายบาย
Always late to the party, but the bouncer call me baby, saying haven't seen you lately. We turn around one eighty, so sparkly and pretty. I know the clubs that miss me. Mm. It's classified, keep it inside.